สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนนะครับ เป็นประจำของทุกๆมื้อครับ มีนัดกับช่องจ่ากวางชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวกับน้ำนะครับ มื้อนี้นะครับ จ่ากวางเอามาฝากพี่น้องครับ เป็นไส้หมูอบโอ่งครับพี่น้องครับ กับอันคอครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง อันนี้เป็นคอมันครับ ซีกส่วนคอเพิ่นพี่น้อง อันนี้เป็นไส้ครับพี่น้องครับ นะครับ มายาวกันครับอันนี้พี่น้อง ยาวกันกับอันแจ่วขมพี่น้อง ยังบ่ได้ใส่ขมอยู่ครับ ติบข้าวกองหน่อยก็มาคือเก่าครับ นี่ครับแจ่วขมอยู่นี่ครับ เกือบบ่ทันครับพี่น้องครับมื้อนี้ เดี๋ยวเอาแจ่วขมใส่เนาะพี่น้องเนาะ แจ่วขมใส่ก่อนครับ เอาลงไปอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย สองเทื่อแล้วครับ อ่ะ ลงไปก่อน แจ่วขมพี่น้อง พอ โอ้ ผมบ่ได้เอาซ้อนมาพี่น้องครับ แม่นอีหลีครับพี่น้อง บ่ได้เอาซ้อนมา <laughs> เอานี่คนไปก่อนครับ เกือบบ่ทันครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาช่วงค่ำแน่เนาะพี่น้อง พอดีครับ อุปกรณ์อยู่นี่ครับ ตัดครับ ใส่ก่อนพี่น้อง เล่นใส่ก่อน โอ้ ผมลืมบอกกัน โอ้ ผมบ่ได้เอาซ้อนมาอีหลีครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะบ้านพี่น้องครับ ผมว่าผมเอามานำอยู่ พลาดแล้วพี่น้องครับ บ่ได้เอาซ้อนมาอีหลีครับ เอาจิ้มแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขมพอดีครับ เปื่อยครับพี่น้องครับ เป็นไส้หมูอบโอ่งครับ กับเนื้อสันคอมั้งครับเนี่ย สันคอ เข้ากันพี่น้องครับ กับแจ่วขม เข้ากันคักขนาด แต่ว่าผมบ่ได้เอาช้อนมา พลาดพี่น้องครับ พลาดครับ <laughs> เอา แดดกับตะเว็นสิตกดินแล้วครับ แยงใส่ตาพอดีเลยครับ เป๊ะเลย ถ้าเป็นสูตรอบโอ่งนี่ เพิ่นไปต้มก่อนพี่น้อง ต้มแล้วจั่งเอามาหมักครับ หมักแต่ซอสเรียบร้อยครับ อบลงไปในโอ่งครับ มันบ่เหลือมาเลยครับ บ่เหลือมาเลยครับ ผมว่าผมยกขึ้นมาใส่อยู่ ผมว่าแม่นนั่น ผมยกขึ้นมาใส่ถาดอยู่ครับ โอ้ ไส้ตันครับพี่น้อง ตันจุลูเลยครับ เปื่อยครับ เปื่อยแฮง แจ่วของเพิ่นมันออกหวานๆ ครับ พวงไส้ พวงไส้ครับ ช่วงนี้ก็วนจุอยู่ครับพี่น้องครับ ผู้ที่เพิ่นขอมาเนาะ เรื่องจุครับ ก็ <laughs> อยากกินอยู่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้ซาๆ กันสักนิดหนึ่งเนาะ เนาะ ก็ไปถึง 5,000 ซับนะครับพี่น้องเนาะ ก็จังสิจุให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ใกล้แล้วครับ เนาะพี่น้อง ใกล้แล้วครับ <laughs> ฝากพี่ฝากน้องดันช่องจ่ากวางเด้อครับพี่น้องครับ นี่ไส้มันตันครับ เดี๋ยวผมตัดออก โอ้ น้ำมันเพิ่นเงียบเงียบเงียบเลยครับ <laughs> สิได้ช่วงนี้ก็สิได้นั่งอยู่แถวๆนี้อยู่ครับ เพราะว่าช่วงนี้น้องทหารก็ยังบ่มา มื้อนี้เป็นมื้อรายงานตัวมื้อแรกครับ มื้อแรกเนาะ ในเขตพื้นที่ครับ ของทหารนะครับ น่าจะทั่วประเทศไทยครับ โอ้ แต่ไส้เพิ่นตันคักแต่นายครับ ไส้ตันคัก ไตตันคักพี่น้อง งามบอกไปตันเบิดเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ สมสิเป็นไส้ตันอบโอ่งดีพี่น้อง นี่ครับ ไส้ตันอบโอ่ง เดี๋ยวผมลองสันคอมันครับ คึกคักแท้ เบิ่งกันนะครับ <laughs> พี่น้อง เบิ่งดู คือมันคักมันแน่เด้อครับ โอ้ พี่น้องครับ มันเงียบเงียบเลยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ มัน มา <laughs> แซ่บๆกับจ่ากวางพี่น้อง แม่นล่ะครับบัด น่าจะเป็นพวงนมมั้งครับเนี่ย แซ่บแฮงครับ พวงนมหมูครับ ถ้าแม่นสองอันนี่ครับ ความแซ่บครับ ผมให้นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นว่าคอมัน แต่ว่าผมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นพวงนมหมูครับ ช่วงพวงเพิ่นครับ พวงท้องเพิ่นไหมพี่น้อง นี่ครับ เป็นสั้น เป็นสั้นเลยครับ โอ้ พี่น้อง <laughs> เข้ากันคักกับแจ่วขม โอ้ ใส่ครับใส่ มื้อนี้ทรงสิแจ้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับ ผมบ่ได้ปรับ ผมบ่ได้กดกล้องนะครับ นะ แบตเตอรี่เหลือหน่อยครับ <laughs> หมักซอส เพิ่นว่าถ้าอยากให้หมูนุ่ม ใส่โซดาเข้าไปนำครับ ตอนหมักเนาะ แช่โซดานำครับพี่น้อง กะสินิ่มๆ นิ่มกว่าเก่าครับ โซดานั่นแหละครับพี่น้อง นิ่มครับ <laughs> ตอนนี้ต้องดู เนื้ออย่างเดียวเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ พี่น้องครับ บ่ได้เอาน้ำมานำครับ เอาใส่รถมาอยู่ครับ แต่บ่ได้เอาลงจากรถครับพี่น้องครับ โอ้ย พลาดหลายอย่างครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ กับประมาณนี้ครับ มื้อนี้ครับเป็นไส้หมูอบโอ่งเนาะพี่น้องเนาะ กับอันเพิ่นว่าไส้หมูอบโอ่งกับอหย่างก็สันคอหมูนะครับ อบโอ่งนะครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วขมครับพี่น้องครับ สูตรจ่ากวางนะครับ น้ำจิ้มก็ต้องเป็นแจ่วขมนะครับ มักแจ่วขมครับพี่น้องครับ จุนะครับ เดี๋ยวสิจัดให้อยู่เด้อครับพี่น้องครับ นะกัน 5,000 ซับก็สิจัดจุแล้วครับให้พี่น้องครับเนาะก็ห่างหายไปโดนแล้วเนาะครับจุเนาะช่วงนี้นะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมจ่ากวางมาโดยตลอดนะครับทุกๆกำลังใจนะครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นนะครับมาเบิ่งว่าจ่ากวางสิเอากับข้าวกับน้ำหยังมาฝากพี่น้องทุกๆมื้อนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้พอไหวส่ำนี้แหละครับแซ่บๆนะครับนำกันกับจ่ากวางทุกๆมื้อครับคลิปนี้พอไหวส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ